สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Jaja Siri in Belgium จ้าจ๋าจ้าได้จ้าเด้อหรือว่าจ้าจ๋าสิริฮักบ้านเกิดจ้าจ๋าจ้า นะคะเนาะ มื้อนี้จ้าจ๋าก็พามาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่จ้าเห็นเรือแล่นไปแล่นมาบ่พี่น้องนะคะเนาะ มื้อนี้นะจ๊ะเนาะท้องฟ้าก็สดใสนะคะเนาะแต่ว่าก็มีอึมครึมนะจ๊ะเล็กน้อยนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ้าเห็นบ่จ้ามื้อนี้จ้าจ๋าเนาะจ้ะเนาะก็ได้มีเวลาเนาะจ้ะเนาะ มาย่างเล่นเด้อจ้ะเด้ออยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะพี่น้องจ้าก็เลยพาพี่น้องลงมาเบิ่งท่าเรือเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ท่าเรือนะคะเนาะ ก็สิเห็นผู้คนเพิ่นย่างไปย่างมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็มาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบรรยากาศแดดดีเนาะจ้ะพี่น้องจ้านะคะเนาะก็สิเห็นผู้คนย่างไปย่างมาเด้อจ้าเรือที่อยู่ข้างหน้านี่จ้ะที่เห็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิไปประเทศ เบลเยียมเด้อจ้ะพี่น้องจ้านะคะเนาะที่เห็นตึกอยู่ทางหน้าเนาะจ้ะเนาะยอดสูงๆนะจ้ะก็สิเป็นโบสถ์เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเป็นโบสถ์แล้วก็ที่เห็นก็สิเป็นโรงแรมเด้อจ้ะเด้อ เป็นที่จอดท่าเรือจ้าท่าเทียบเรือเนาะจ้ะเนาะแล้วนี่ก็สิเป็นสะพานเด้อจ้ะเด้อเรือเพิ่นก็สิสามารถ ลอดออกไปได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้าน้ำเพิ่นก็ใสสะอาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้าก็สิเห็นผู้คนเพิ่นย่างไปย่างมาจ้า เพิ่นก็มาเที่ยวคือกันกับจ้าจ๋านี่ล่ะจ้าเห็นบ่จ้าเห็นเรือแล่นบ่พี่น้องจ้ะเพิ่นก็สิไปทางฝั่งพู้นล่ะจ้าฝั่งเบลเยียมเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้าเพิ่นก็สิลอดใต้สะพานได้เด้อจ้ะพี่น้อง น้องจ้าจ๋าก็มาเที่ยวเปิดหูเปิดตาเนาะจ้ะเนาะก็เลยเก็บภาพงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อจ้ะก็สิเห็นผู้คนเด้อจ้ะเด้อเพิ่นย่างมาเที่ยวคือกันจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้าก็สดใสเด้อจ้ะก็สิเห็นทั้งผู้คนย่างไปย่างมาแล้วก็สิเห็นเพิ่นปั่นจักรยานนำ เห็นบ่จ้าท้องฟ้าก็สดใสพี่น้องจ้า ต้นไม้ก็เขียวขจีเด้อจ้า ประเทศเนเธอร์แลนด์เพิ่นก็ขึ้นชื่อเรื่องจักรยานเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเห็นจักรยานเพิ่นปั่นผ่านเนาะจ้ะเนาะรถก็ต้องจอดให้เพิ่นไปก่อนนี่สิเป็นเรือเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเป็นเรือท่องเที่ยวจ้า เป็นเรือท่องเที่ยวที่จะรับนักท่องเที่ยวเด้อจ้ะเด้อสำหรับที่เพิ่นจะ เดินทางนะคะเนาะไปเที่ยว ประเทศเบลเยียมเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิพาไปเที่ยว สถานที่ต่างๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ก็ไปเที่ยวแบบว่าพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะจ๊ะเพิ่นก็สิจอดให้นักท่องเที่ยวลงไปเที่ยวชมนะจ๊ะเนาะ หม้องละครึ่งชั่วโมงหรือว่าแล้วแต่เนาะจ๊ะเนาะหรือหม้องละ1ชั่วโมงจั่งซี้จ้า บ่จ้ะน้ำจ้ะน้ำใสสะอาดเด้อจ้ะเด้อน้องจ๊ะจ๋าก็มานั่งถ่ายอยู่ตรงนี้ล่ะจ้า ย่างเมื่อยแล้วก็เลยลงมาจ้ะลงมานั่งเล่นเนาะจ้ะเนาะ ว่างๆเด้อจ้ะเด้อก็ไปเที่ยวให้ กำลังใจตัวเองเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันดีนะคะเป็นวันดีเด้อจ้า วันที่9นะคะเนาะวันที่9สิงหาคมนะคะพุทธศักราช2563เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นมื้อดีนะจ๊ะเนาะวันศีวันดีนะจ๊ะเนาะมื้อนี้จ๊ะจ๋าก็เฮ็ดนะคะทำช่องกับพี่ยูนะจ๊ะเนาะมาครบทั้งหมด6เดือนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านะคะเนาะ6เดือนเต็มนะคะเนาะเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าเริ่มทำตั้งแต่วันที่9เมษายนนะจ๊ะเนาะพุทธศักราช2563เด้อจ้ะเด้อ สีท้องฟ้าสดใสต้นไม้สีเขียวขจีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลมก็พัด ปลิวใบไม้แว่ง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 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใบไม้ก็แกว่งไหวนะคะ เห็นไหมคะนะคะเนาะก็จะเห็นเรือนะคะแล่นไปแล่นมาได้จ้ะเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thank you for watching my video.